สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตุ๊กผู้ตุ๊กคนค่ะ วันนี้นวลหล้าจะมาทำกับข้าวนะคะ จะทำน้ำพริกถั่วดินนะคะ ใส่หมากกอก เมื่อวานซื้อผักมาแล้วใช่ไหม เขามาขายผัก ซื้อผัก ตอนนี้จะทำน้ำพริกจิ้มผักนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ผัก เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ วัตถุที่จะใช้ในการตำน้ำพริกมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะมีหอมแดงนะคะ หอมแดง แล้วก็อันนี้เป็นหมากกอกนะคะ ทางนี้ พริกนะคะ แล้วก็นี่กระเทียมนะคะ คือทุกอย่างเราจะนำมาหมกถ่านนะคะ หรือว่าหมกเตา มาหมกถ่านนะคะ ให้มันสุกแบบนี้ค่ะ ทางนี้เรียกว่าเอาหมกเตานะคะ แล้วก็เราจะล้างทำความสะอาด ลอกเปลือกอะไรออกแล้วนำมาตำนะคะ ตอนนี้ล้างพริกใส่ก่อนนะคะ ใส่เกลือนิดนึง เราจะตำพริกก่อนนะคะ แกะกระเทียมหอมแดงที่หมกเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำนะคะ หมากกอกนะคะ มะกอกนะคะ ที่เราเอาหมกถ่านหมกไฟไว้แล้วนะคะ แกะเปลือกออกแล้วก็จะนำมาตำต่อนะคะ เติมผงชูรสแล้วก็เกลือลงไปอีกนิดนึงนะคะ เติมถั่วลิสงคั่วบดลงไปนิดนึงนะคะ เราชอบหมากกอกนี่จะออกรสเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกหมากกอกนะคะ เดี๋ยวเราตัดผักชีต้นหอมลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ นี่นะคะน้ำพริกหมักกอกนะคะ ใส่ถั่วดินถั่วลิสงลงไปนิดนึง ส่วนนี้คือผักที่นวลหล้าซื้อเมื่อวานนะคะทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักขี้โบผักถั่วน้อยเนี่ย เอาแกงใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ ผักเนี้ย ผัก หนอกผักเล แล้วก็นี่นะคะดอกอัญชันที่นวลหล้าปลูกไว้บนบ้านนะคะ ก็ดอกวันละ 2-3 ดอกเนี่ยแหละเอาไปจิ้มน้ำพริก ถั่วดินน้ำพริกมะกอกก็อร่อยนะคะ เอาปลูกใต้ถุนไม่ได้นะคะ ไก่เยอะ ปลูกใต้ถุนนี่ไม่โตแน่นอนนะคะดอกอัญชัน นี่วันนี้ดอกแค่3ดอก เอาไปจิ้มน้ำพริก อร่อย กินกับน้ำพริกนะคะ นี่ บางวันก็ ดอก ก็นวลหล้าก็จะเด็ดตากแห้งไว้นะ ตอนนี้ จะแกงผักขี้บัวใส่ไข่นะ
ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมัน เรียบร้อยแล้ว
เอาหอมแดงซอยผัด กระเทียมและพริกนะคะตำ ผัด เติมน้ำลงไป ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ตอกไข่ลงไปก่อน
เติมผงชูรสลงไปหน่อย ตามด้วยเกลือ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่วุ่นวายหน่อยนะคะ เราจะมีชาวเขาเขา มารับจ้างแบกข้าวมาบ้านนะคะ ก็ ต้องเตรียมกับข้าวอีกนะคะ
เนี่ยค่ะแกงผักขี้บัวใส่ไข่นะคะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน
เนี่ย โต๊ะอัญชันนะจิ้มน้ำพริก
ค่ะตอนนี้นวลหล้าทานข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปตักน้ำค่ะน้ำดื่ม น้ำบ่อนะคะ เส้นทางที่จะขึ้นไปบนพระธาตุจอมแก้วล่ะค่ะ คราวก่อนไปตักที่วัดนะคะเพราะว่า ฝนมันตก น้ำมันไม่ค่อยสะอาดนะคะ นี่ฝนก็ไม่ตกละน้ำ ใสสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะไปตักที่น้ำบ่อกัน กินกันทั้งหมู่บ้านนะคะ
เนี่ย เส้นทางที่เราจะขึ้นไปบนพระธาตุจอมแก้วนั่นแหละค่ะ ที่มาช่วยกันขุด มาช่วยกันดาหญ้าวันก่อนนะคะ เราก็จะมาตักน้ำดื่มกันตรงนี้ทุกวันนะ น้ำดื่มนี่จะไม่ค่อยหาบหนักนะคะ <laughs> ไม่เหมือนน้ำใช้ เอาหาบเล็กๆพอ
มาโกเกาลัดเชียงตุงอะกันเนี่ย
ของน้อยเบานี่เตะมันสูงได้ไง
เกาลัดเชียงตุงอะ
เดี๋ยวน้อยเนี่ยที่เขามองเนี่ย
นี่นะคะไปเก็บมาเองนะคะ
ตาโก้งเตะมียิงนี่มาละ
เกาลัด
หอเขาเมื่อเก็บมาละบักแค่สิเนี่ย
ในป่าเดอะโลเนี่ยแหละ
เดี๋ยวคือโก้งเนี่ย โก้เดี๋ยวไปเมื่อนั่งไงเอาจินยุงยากยุงเจี๊ยปักไอ้ก่อยเก็บมาละวันหนึ่งสิ่งกูเดียว
ตรงนี้เรียกมาโก เกาลักเชียงตุง เกาลักป่าบ้าง วันนี้ ชาวเขาเขาจะมารับจ้างแบกข้าวนะคะ ก็จะออกไป ส่งเขาอีกทีไปดู เมื่อวานของพองทิพย์เขายังไม่เกี่ยว วันนี้พ่อเขาเอา เครื่องเนี่ย มาเกี่ยวละเกี่ยวด้วยเครื่อง อันนี้คั่วแล้วนะคะเกาลัด เขาแบ่งมากินบ้าง <laughs> เกี่ยวด้วยเครื่องนะคะเร็ว รวดเร็ว พ่อของพองทิพย์นะคะ <laughs> ก็เกี่ยวด้วยเครื่องเอา รวดเร็วนะคะ แข็งแรงมากนะคะ เส้นทางนี้ แต่ก่อน มีน้ำก็จะเป็น ร่องน้ำนะตอนนี้น้ำแห้งแล้ว ใช้สัญจรไปมาได้นะคะ
ตอนนี้เขาจะแบกไปใส่ในสามล้อแล้วก็ลากไปที่บ้านนวลหล้าอีกทีนึงนะคะ เขาคิดถุงละ 500 จ๊าดนะคะ กลับบ้านก่อนค่ะ แดดร้อนมากเลย เสื้อแขนยาวก็ไม่ได้เอามา <laughs> อย่าลืมติดตามช่องนวลหล้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้นวลหล้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ